นี่ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เจ้าคอยล์ หัวเทียนนะครับของ เครื่อง ห้า เอส เอฟ อี นะครับผม ที่อยู่ใน Camry สองจุดสอง นะครับ นี่ก็คือตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ เหตุที่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เจออาการ เครื่องสั่น เครื่องดับเป็นบางจังหวะอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งสายหัวเทียนเนี่ยผมเปลี่ยนไปแล้ว สายหัวเทียนก็คือสายเส้นนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปนานแล้วแหละ แต่มันไม่หายนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ ตัวที่น่าสงสัยก็คือจะเป็นเรื่องของคอยล์ คอยล์หัวเทียนนี่แหละ สองตัวเนี้ย นะครับ จริงๆมันมีวิธีเช็คกันแหละ แต่ผม ไม่เช็คเพราะว่า เหตุที่ไม่เช็คเพราะว่าอ่า สองตัวเนี้ยมันใช้มาระยะเวลาเนี่ยเป็นแสนโลละ ก็เลย ถือโอกาสเปลี่ยนไปเลยนะครับ ทีเดียวนะครับ ตัวที่เราจะใช้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ผมไปเบิกตัวนี้มาเป็นตรงรุ่นของ Camry X Sxv20 นะครับ เป็นคอย ใหม่นะครับ ของแบรนด์ Lucas นะครับ จะแกะให้ดู ข้างในมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวคอยก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ทรงเดิม รูปร่างเดิมเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ซึ่งใช้แบบนี้สองตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวคอยมีสองตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นสูบหนึ่ง นะครับ กับสูบสี่นะครับ ปลั๊กเนี่ยครับ สูบสี่ก็คือสูบนี้ สูบสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สูบสองกับสูบสามนะครับ สูบสอง สูบสามนะครับ สายก็คือตามนี้นะครับ ถอดออกมา คอยแต่ละตัวก็จะมีน็อตสองตัว ก็คือตัว ตัวเบอร์สิบ ยึดบนกับยึดล่างนะครับ ข้างหลังนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊ก สองตัวนะครับ แบบนี้ นะครับ อันดับแรกครับผมปลดปลั๊กออกมาก่อนนะครับ ปลั๊กเนี่ยก็จะมีตัวกดตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาเลยตรงๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวที่สองก็เหมือนกันเนาะ ส่วนวิธีการปลดอันนี้นะครับ ก็มันมีสลักตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมปลดมาได้แล้วครับ หนึ่งคู่นะครับ สูบที่หนึ่งกับสูบที่สี่นะครับ นี่หน้าตา ของซ็อกเก็ตของที่ปลั๊กที่ต่อกับ ตัวคอยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ step ต่อไปเราก็จะคลายน็อตนะครับ โดยใช้เนี่ยประแจนะครับ เบอร์สิบนะครับ ไขมันออกมานะครับ นี่ครับ ถอดออกมาได้แล้วนะครับ หนึ่งตัว ตัวหลังนะครับ ตัวหน้ายังถอดไม่ได้ น็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในเลย ถอดตัวนี้ออกก่อน นี่ครับ หน้าตาคอยเดิมๆ เป็นของโตโยต้านะครับ นี่ ดูภายนอกมันก็ดูไม่เสื่อมอะไรเนาะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวใหม่ไปดูว่า อาการที่เราเจอมันจะหายไหมนะครับ นี่ครับ ถอดออกมาได้แล้วครับ สองหัว ตัวล่างนี้จะไขยากหน่อยนะ เพราะว่าพื้นที่มันแคบครับ เปรียบเทียบคอยเก่ากับคอยใหม่นะครับ นี่คอยใหม่ อันนี้คอยเก่านะครับ เป็นคอยแท้โตโยต้าตั้งแต่ติดรถมาเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะ อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันครับ นี่ครับ ใส่ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวล่างใส่ยากมากนะครับ แต่ก็ใส่ได้ เรียบร้อยครับผม เปลี่ยนเสร็จแล้ว อ่า ใส่ของใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว เช็คความเรียบร้อยเนาะ ย้ำน็อตแล้ว แล้วก็ใส่สาย ใส่ปลั๊กนะครับ สูบหนึ่ง สูบสี่ สูบหนึ่งครับ สูบหนึ่งอยู่นู่น สูบสี่อยู่นี่ แล้วก็สูบสอง สูบสามนะครับ สูบสอง สูบสามนะครับ ครบ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องลองดูกันครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ สตาร์ท อ่า รอบเครื่องนิ่งๆเลยนะครับ อ่ะ
Abnormal time detected.
เปิดแอร์หน่อย
Please calibrate the time manually.
ครับ สตาร์ทปกตินะ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ลองรถอยู่นะครับผม อ่า ตอนนี้ขับได้ปกติเนาะ ก็เป็นอันจบคลิปในการ อ่า เปลี่ยนคอยล์คอยนะครับ เจ้า Camry สองจุดสอง X S V สองศูนย์ นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ